โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปฮานอยนะครับ เน้นตัวเดียวนะครับ วันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับ กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามดูแนวพาเพลินไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปแนวทางต่างๆทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปไว้นะครับ คลิปไหนของทางช่องนะครับ กดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับ ก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็ VIP นะครับ เน้นตัวเดียวนะครับ ก็เน้น 7 นะครับ เอาใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับ กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ เจาะ 71 นะครับ 73 นะครับ 74 นะครับ 75 นะครับ แล้วก็ 78 นะครับ คลิปของทางช่องนะครับ เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ได้โฆษณาขึ้นมานะครับ ก็รบกวนนะครับ อย่ากดปิด อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ กดดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ